มากเลย มีดนี้ใช้ตัดอะไรก็ได้ แต่มันตัดน้ำให้ขาดไม่ได้ มันสร้างบาดแผล บนผืนแผ่นน้ำก็ไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นคนที่มีจิตใจที่พัฒนาตน ด้วยปัญญาจนจิตใจมันเป็นน้ำ อะไรก็ไม่สามารถที่จะมาบาด ให้มันเป็น ริ้วรอยและเป็นแผลให้เกิดขึ้นกับใจคนผู้นั้นได้ คนที่มีจิตใจเป็นน้ำได้ก็คือคนที่มองเห็นด้วยปัญญา คนที่มีความแข็งอย่างก้อนหินเนี่ยโดนกรีดหน่อยเนี่ยมันอยู่นานอยู่ตราตรึงนาน ก้อนหินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะก้าวไปอยู่กับ ภาชนะอะไรได้ง่ายหรอกมันต้องอยู่กับภาชนะที่มันพอดีกับมันเท่านั้นมันถึงจะอยู่บนโลกนี้ได้อย่าง สวยงามของมัน เพราะงั้นการเป็นก้อนหินมันยากแต่เรามักจะเป็นก้อนหิน ว่ายึดมั่นถือมั่นตัวตนมากจนกระทั่งเราลืมไปว่า สิ่งต่างๆที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้ มันต้องอาศัยภาชนะหลากหลายที่เราจะเข้าไปอยู่ได้ แต่เราอะไม่เข้าใจว่าที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเรามีอัตตาเป็นก้อนเป็นตัวใหญ่เกินไปกว่าที่เราจะอยู่กับ ภาชนะต่างๆได้ พุทธศาสนาชี้ให้เราเห็นถึงเรื่องของการสลายอัตตาเพราะงั้นก้อนหินที่ยิ่งใหญ่ มันจะอยู่ได้กับเฉพาะภาชนะที่มันอยู่ได้เท่านั้นแหละ ท้ายมันอยู่ยากบนโลกใบนี้ แต่ถ้าก้อนหินนั้นโดนสลายก้อนของมันเหมือนสลายอัตตาลงไปซะ มันก็เหมือนเป็นเม็ดทรายที่ละเอียด ทรายที่ละเอียด ย่อมเข้าไปอยู่ในขวดโหลก็ได้ ย่อมเข้าไปอยู่ในกระบอกก็ได้ ย่อมเข้าไปอยู่ในรูก็ได้ ย่อมเข้าไปอยู่ในพื้นที่ราบที่เป็นจานก็ได้ ใช่ไหม เพราะงั้นทำไมถึงเข้าไปอยู่ได้ก็เพราะว่า ก้อนหินนั้นโดนสลายจนเป็นทรายที่ละเอียด แต่ของเราเนี่ยมันสลายไม่ได้มันเป็นอัตตาใหญ่มันเป็นก้อนใหญ่ มันคอยที่จะไปทิ่มแทงและทุบผู้อื่นตลอดเวลาด้วยอัตตาตนในขนาดใหญ่ของความเป็นก้อนหิน และเราไม่รู้ตัวว่าเราเป็นก้อนหินหรือว่าโดนย่อยสลายจนมาเป็นเม็ดทราย ข้าถึงบอกว่าปัญญานี่ทำให้เราเนี่ยสลายตัวตนและอัตตาลงให้มันย่อยลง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  จนทั้งกลายเป็นเม็ดทรายละเอียด งั้นการที่มีธรรมเข้ามาร้อยเรียงใจเราการที่มีธรรมเข้ามา สลายอัตตาใจเราทำให้เราเนี่ยกลายเป็นหินที่ย่อยลงไปลึกทุกวันทุกวันทุกวัน สุดท้ายแล้วยิ่งเราย่อยได้มากเท่าไหร่ละเอียดเท่าไหร่ เราก็เข้ากับ ภาชนะบนโลกใบนี้ได้มากเท่านั้น ท่านว่าไหม แต่เราเข้ากับภาชนะบนโลกนี้ไม่ได้เพราะเรายึดอัตตาของเรา ยึดความเป็นก้อนของเรายึดความแข็งกระด้างของเรา ยึดความมั่นใจของเราจนกระทั่งเราลืมไปว่า ยังมีภาชนะอีกมากมายที่เราไม่เคย เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้เลย เพราะมันติดอะไรก้อนแห่งอัตตาที่มันใหญ่เหมือนกับก้อนหินที่เรามีแหละ สลายอัตตาเราบ้าง การสลายอัตตาเราเป็นการทำลายสักกายทิฏฐิคือความเห็น คือความยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ย เพื่อนอบน้อมเข้าไปสู่ ภาชนะที่คนอื่นเขามีบ้าง เราจะได้สิ้นสงสัยในสิ่งที่เขาไม่เหมือนเรา ไม่งั้นเราก็สงสัยไม่มีที่สิ้นสุด เราอาจจะดูเป็นเลข6แต่เขาดูเป็นเลข9เราสงสัยทำไมเขาไม่ดูเป็นเลข6อย่างที่เราดู นั่นเพราะว่าเรามีอัตตาเป็นก้อนหินใหญ่ขวางกั้นอยู่ ทำให้เราไม่สามารถที่จะ ซึมซาบกำแพง ที่เขาตั้งมั่นขึ้นมา ที่เป็นเลข9ของเขา พอๆกับเขาก็ไม่สามารถก้าวเข้ามาหา กำแพงเป็นเลข6ของเราเหมือนกันเพราะต่างคนต่างมีอัตตายึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกความถูกต้องนั้นเป็นอัตตาตัวหนึ่ง การความถูกต้องเป็นอัตตาตัวหนึ่ง ถูกต้องไหมแต่มันเป็นอัตตาที่อาจสลายลงไปสักครึ่งหนึ่งหรือว่าส่วนหนึ่ง ตราบใดที่เรายังยึดมั่น กับความถูกต้องไอ้ก้อนหินที่โดนสลายนั้นก็ยังเป็นก้อนหินได้ยังหาภาชนะที่พอดีมันอยู่ดีแหละ เพราะงั้นสลายลงไปอีกสลายลงไปอีกสลายไปอีกเขาเรียกเป็นการ ลด อัตตาแห่งตัวตนจนกระทั่งเราซึมซาบเข้าไปสู่ภาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้เมื่อเราซึมซาบเข้าไปสู่ภาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ มันก็จะทำให้เราเนี่ย ได้เล็งเห็นว่ามุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งเขามีมุมมองยังไง มันก็จะคลายความสงสัยในสิ่งที่เรามีที่เราเป็น งั้นเมื่อเราคลายความสงสัยว่า เขามองแตกต่างไปกับเรา สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น มันก็จะสลายไป มันสลายไปด้วยอะไรปัญญา ที่สิ้นในความสงสัยในมุมมองของเขาที่เราสลายอัตตาตัวตนเข้าไปอยู่ ในภาชนะที่เขามี หนทางที่เป็นเลข6ของเราเราย่อมเห็นความเป็นเลข9ที่เขา มีในมุมมองจากเขาเช่นกันตรงนี้แหละเขาเรียกเป็นการสลาย สักกายทิฏฐิสลายวิจิกิจฉาเรียกสลายศีลพัตปรามาสที่เรายึดมั่นถือมั่นในส่วนที่เป็นอัตตาของเรา คนที่เข้าถึงนี้ได้เขาเรียกพระโสดาบัน มันเป็นสังโยชน์3ประการที่พุทธศาสนาเขาชี้สอนกันมา จริงๆเรื่องสังโยชน์เนี่ยเป็นเรื่องของอัตตาโดยเฉพาะ และมันมีสูงกว่านั้น